แทนที่จะต้อนรับใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าคนไม่มีบุญ ไม่มีแรงอะไรเลยไม่มีแรงจูงใจกระตุ้นเลย ก็หมด อันหลวงพ่อมาเยี่ยมหมอนิมนต์ตามสบายโลดเด้อ ไม่ได้สนใจเลยนะ แทนที่ว่า หลวงพ่อขอรับ นิมนต์ห้องรับรองนะนิมนต์นิมนต์ ให้พระเนรมากราบมาไหว้หน่อยนี่จำไว้นะท่านเจ้าวาดนะ ส่วนเจ้าตำบลเหมือนกันถ้าหลวงพ่อเจ้าอำเภอไปเยี่ยมเนี่ย มันต้องสร้างแรงจูงใจ ไม่ใช่ว่าไปจบสพนะตามธรรมดาในเมื่อพระอาคันตุกะจะเป็นครูบาอาจารย์มาก็ต้องไปกราบไปไหว้ท่านนะ นี่ท่านไม่ทำ เสียแรงเฉยๆอ่ะมันอีแห้งอ่ะเสียให้แห้งลมบ่แห้งหนีก่อน ลมบ่มาซอยแห้งบินได้เท่าไรก็บ่แห้ง ขยันไปเถอะไม่มีทาง บวชมาได้20 พรรษาพระคู่ยังไม่ได้เลย อย่าไปโทษคนอื่นอันนี้ไม่ใช่พูดเพื่อลาภสักการะนะ มันเป็นผลพลอยได้ไง อย่างกรณีหลวงพี่มาประชุมเหมือนกันน่ะ คำว่านิมนต์มาประชุมนิมนต์มานั่งอย่าให้มีเถอะพระสงฆ์นั่นน่ะ แล้วก็ออกนอกห้องอะไรทำนองเนี้ยอยากจะถามจริงๆแบบเพื่อนๆนะมาเห็นอย่าง เสียเวลา แต่ขี้ข้านมากก็นอนอยู่บ้าน เสียอะไรเลยเสียอำเภอเสียตำบลเสียจังหวัด รู้ไหมเนี่ยที่สุดของพุทธศาสนาเลยนะ ทำไมในแม่กองเนี่ยในกองธรรมเนี่ยนะแล้วมีสูงกว่านั้นเหรอ โอ้ยพอต้องใส่มันสมองคิดตกซ้ำนี่ฮะนะ นี่สูงที่สุดเข้าใจบ่ สมณะ เจ้าคุณอาจารย์ยังบอกว่าโอ้ต่อไปนี้เราจะมีข้าว3 วันเท่ากับเงินหรือเท่าไหร่เงินเดือน <laughs> เขาเรียนเขาไปอบรมตั้งปี 2-3 ปีถึงจะได้ตำแหน่ง นั่นเลยทำให้พระคุณเจ้าเหลือง เพราะฉะนั้นขอถวาย การจะสร้างแรงจูงใจผมว่าพัฒนาตัวเองก่อนดีไหม พัฒนาก่อนอะไรครับมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกนะแต่ไม่อ้างชื่อหรอก เช่นบอกว่ากายภาวนาใช่ไหม วจีภาวนา มโนภาวนา หมายถึงว่ากายก็ภาวนากายก็พัฒนาวาจาก็พัฒนาใจก็พัฒนาได้ไหม พัฒนาเลยส่วนเราไปเห็นอยู่ในโซเชียลเขาจะว่าอะไรอย่าไปต่อล้อต่อเถียงเขาคือ เข้าใจไหม ไม่ต้อง ในอุดมการณ์หลักการวิธีการจัดการท่านที่เคารพทั้งหลายรู้ว่าพุทธศาสนาสอนอะไร เช่นไม่กล่าวร้ายไม่ให้ร้ายไม่กล่าวตู่ใช่ไหม ไม่เบียดเบียน แล้วก็ถึงนิพพานเป็นสูงสุดอันนั้นคือของกาย ส่วนหลักการก็ไม่ต้องไปทำโน่นทำนี่วิธีการก็ไม่ต้องไปโจมตีคนนั้นคนนี้ แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าเนี่ยมันเป็นเครื่องจูงใจอย่าว่าแต่นักเรียนเลยเอาตัวให้รอดก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวนี้ประชาชนก็ด่าพระอย่างนั้นอย่างนี้ก็ปล่อยเขาด่าเลยแต่ว่าเราต้องรู้จักนะต้องรู้จักพัฒนา ทีนี้พอดีผมไปฟังหลวงพ่อ เจ้าคุณวัดกลางท่านบอกว่า ผมก็ขำว่าหลวงพ่อนี่ทำไมพูดเปรียบเปรยจังเลยพระบางรูปขยันขยันแต่ไม่ยอมไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์เลยนะอุปัชฌาย์ยังไม่ไปกราบเลยนะ มันก็เสียแห้งตัวบินเซินอยู่วาบวาบอยู่คนสิไปซอยได้ยังไง เหมือนกับลูกเนี่ยลูกทำเขาไม่กตัญญูรู้คุณพ่อแม่แบ่งทรัพย์สมบัติให้ไม่ได้หรอกครับ ลูกกตัญญูรู้คุณยังไงหนึ่งต้องรู้จัก มีสัมมาคารวะหาข้าวหาปลาหาอาหารเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่กราบไหว้บูชาพ่อจะด่าจะดูจะโกรธอะไรก็ตามเราไม่ถือสาความเพราะถืออยู่สี่หลักหนึ่งพ่อแม่เป็นพระอินทร์พระพรหมของลูก เป็นบุรพาจารย์ครูคนแรกของลูกเป็นพระอรหันต์ของลูกเป็นพุทธธรรมของแก่ลูก ทีนี้เวลาพ่อแม่จะให้เนี่ยต้องดูที่ลูกคนไหนมัน ลูกคนไหนสมควรจะให้ทรัพย์สมบัติลูกคนไหนจะไม่ควรให้อ่ะ จะแบ่งให้สมบัติคนนี้โอ้ อีนางนี่มันพูดกับแม่ดีหาข้าวหาปลาให้มันไม่กระฟิดกระเฟียดมันไม่คอยแต่จะเอาเงินอะไร เงินฌาปนกิจ ในวงการคณะสงฆ์หรือในวงการไหนเหมือนกันแหละครับ ถ้าท่านอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะขยันหมั่นเพียรไม่เอาหน้า อยู่เฉยๆท่านก็ถวาย ไม่ได้เดือดร้อน แต่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีนะที่บกพร่องมีเยอะ พอดีผมได้ยินอันนั้นเนาะ แสดงว่าคนที่ ไม่รู้จักใช้เทคนิคไม่รู้จักใช้อะไรเนี่ย คำว่า เสียแห้งแห้งลมมาแห้งบินอ่อน ลมมาซอยแห้งบินได้กับบ่แห้งแม้จะสิขยันปานใดก็ตาม ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยบางทีไปทำจิตใจเช่นไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ ทำดีแต่ว่ามันไม่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาท่านก็ชมไม่ได้ พอดีมาถึงประมาณ ใกล้ๆจะเข้าอุดรเนี่ยข้ามลำน้ำปาวมา ผมก็ท่องของผมนะ ผมก็แต่งใหม่ของผมนะ ทำไงดีเนาะ ผมก็แต่งใหม่ว่า จะมันบ่เสียแห้งแห้งลมแห้งบ่อิดอ่อน ลมพัดมาซอยแห้งบินได้พันแห้งแห้ง <laughs> ผมกลับใหม่เลยนะ <laughs> กลับ อีแห้งมันเซินนี่ถ้าลมซอยบินเจิดอยู่บนมือก็ได้เห็นบ่ คล้ายๆกับคนขยันหมั่นเพียรมีสัมมาคารวะมีอาจาระโอ้ยแค่กลางปีกของเท่านั้นเนี่ยลมมันซอยบินสิไปไสก็ได้ แต่เดี๋ยวพระผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เรียกพบอ้าวเธอมาช่วยงานนี้นะมาช่วยงานนี้นั่นล่องซอย แล้วท่านที่เคารพและที่รักทั้งหลายแล้วอยู่ที่บ้านท่านนะท่านเคยคิดบ้างไหม มันต้องทำอย่าไปนึกว่าตัวเองไม่สำคัญนะ ตัวท่านเองนะสำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน พระเจ้าท่านสอนแล้วเนี่ยนะไม่มีใครไปบรรลุไปทำโน่นทำนี่ถ้าหากว่าพระเจ้าท่านทำได้ท่านทำให้พวกเราเป็นอรหันต์หมดแล้ว แต่ผมชอบหลวงพ่อที่เช้านี้แต่วันนี้หลับไม่ได้ไปส่งนะ เพราะเพลียเลยนะเพลียมากเลย เพราะวันก่อนมาประชุมเนี่ยนะตั้งแต่ตี 4จนถึง4 ทุ่มนะไม่ได้ขึ้นกุฏิเลยอ่ะ เขานี่อ่อนเลยนะปวดเมื่อยเยอะเตอะ พาเดินปูที่นอนกับที่นอนทำอะไรโอ้ยอยากได้บุญผมไม่ได้เมื่อยแต่อย่างนี้ไม่มีทาง ก็ไม่ถึงผมหรอกซ้ำนี่นะ ไม่มีทาง ไม่มีทางเลยนะ อย่าไปทำเพื่อเอาหน้าอย่าไปทำเพื่ออะไรเพื่ออยากได้โน่นอยากได้นี่ต้องทำเพื่อให้ความเจริญ โลกนี้ถ้าไม่มีความเสียสละมันจะไม่เป็นขนาดนี้ พุทธศาสนาเหมือนกันถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเสียสละเราก็จะไม่นั่งมองหน้ากันอย่างนี้เลย เพราะงั้นหลวงพี่เนี่ยถามวันวีเสียสละไม่ได้เหรอ เสียสละไม่ได้เหรอ แต่ก่อนลำบาก สอนโรงเรียนไม่มีเงินเดือนนะครับ ผมมาจากกรุงเทพปี 23มาสอนโรงเรียนอยู่3 คน3 ลูกสอบไม่ได้ ผมก็เลยไปหาเจ้าคุณอาจารย์ ขอนักเรียนสอบประโยคหนึ่งสอนเองคนเดียวได้ไหมลูกเดียวได้ไหม เป็นแบบจะเช่นจังไหน ผมมีวิธี ก็ให้มา10 ลูก ทั้งสอนด้วย หลายอย่างนะครับ นี่ที่ผมกำลังจะพูดว่าจะกระตุ้นนักเรียนอย่างไรเพราะแต่ก่อนมันไม่มี สถาบันก็ไม่มีนะ มันไม่เหมือนทุกวันนี้ ก็ไปคัดเอาใครอยากสอบปริญญาปีเดียวแต่ก่อนมันเรียน3 ปีนะ ที่จะสอบประโยค1-2ได้เอาขอ10 ลูก ยังไม่ได้นักธรรมนักธรรมชั้นตรีก็เอามาเลย สอนเช้าเที่ยงเย็น เช้านี่สอนเช้าไม่สอนที่วัดสวัสดิ์จะสอน ตอนเที่ยงไป เที่ยงไปถึงบ่าย ก็ปรับหมดเลยตอนนั้นผมกำลังสอบวิชาครูธกสใช่ไหม มันจะมีวิชาครู ท่าน ที่เคารพทั้งหลายไม่รู้ วิชาครูเมื่อสักครู่ตอนที่หลังจบเจ้าคุณบุญถมแล้วว่าไปแล้วนี่คือคำกลอนด้วยนะ มีชาวดีโยมีครุอะไรก็ว่าไปนะ